อ่ะคุณคะขออัปเดตอีกรอบแล้วกันเนาะงานแต่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วความตื่นเต้นตอนนี้มันมากน้อยยังไงบ้างคะ
เฉยๆค่ะ <laughs>
<laughs> เพราะเราผ่านมาแล้วหรือเปล่าแต่รอบแรก
ก็ผ่านมาแล้วด้วย
คือตอนเนี้ยหัวเราคิดแต่เรื่องบ้านค่ะ
เออ
เอาจริงๆคือเพราะว่าเพิ่งย้ายเข้าไป3วันที่แล้วค่ะแล้วก็มีอะไรที่ต้องทำเยอะมากมันแล้วก็งานในไทยอะคือเราฝากคนอื่นดูได้แล้วก็คนอื่นพร้อมช่วยเราหมดเลยอะค่ะซึ่งโชคดีมากที่แบบได้พี่ก้องปิยะเป็นคนจัดงานให้เขาดูแลทุกอย่างให้หมดเลยเราไม่ต้องห่วงเลยอะค่ะเราแค่ไปสวยก็พอแล้ว
ยังสวยไปอย่างเดียวเลยวันนั้น
ใช่ค่ะ
ณวันนี้เรานอนพอยังครับพี่คิมเพราะเห็นว่าวันแรกไม่ได้นอนเลย
พอแล้วเพราะว่าเอาพี่เมอร์ไปไว้บ้านเก่าแล้วค่ะไม่งั้นไม่ได้นอน
อ๋อ
<laughs> ใช่
เขายังไม่ชินใช่ไหมครับ
เขาไม่ชินค่ะแล้วก็วันนี้มีครูหมาอะค่ะเขามาดูว่าอาการอย่างเงี้ยคืออะไรแล้วเราต้องปรับตัวยังไงแล้วเขาต้องปรับตัวยังไงค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนหลอกเขาไปก่อนว่ามี2บ้าน
อ๋อ
เหมือนแบบอยู่บ้านเก่าบ้างแล้วก็บ้านนี้ไม่งั้นเราไม่ได้นอนแน่ๆค่ะ
เขาร้องตามเราไหมครับพี่คิมแบบว่าพอเราไปไว้ที่บ้านเก่าเออ
พอไม่เจอเราเออ
บ้านเก่าไม่ร้องค่ะคือเหมือนมันเป็น
เออ
territory ของเขาไปแล้วอะค่ะ
อา แต่ว่ามีคนดูแลเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเขาติดแม่บ้านด้วยค่ะ <chuckles>
อ๋อ
แล้วตัวคิมกับหมาล่ะคะต้องปรับตัวกับบ้านใหม่ไหม
ปรับค่ะ
ปรับเหมือนกัน
มันโล่งมากเลยตอนนี้ คือแบบพูดแล้วเสียงก้องไปหมดเลย เราก็เลยแบบ
อ๋อ
มันโหลงเหลงมันไม่ชิน มันยังไม่
เออ
homey เท่าไร ก็เนี่ยแหละค่ะ พอดีเลยก็อยากจะตกแต่งเพิ่ม อยากจะหาแบบเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเพิ่มเติมอะไรอีกเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ <chuckles>
เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้อะ
ตอนนี้หลักๆก็มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแหละค่ะว่าจะวางตรงไหนโซฟาชุดนี้ห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางตรงไหนแล้วก็ ให้มันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากแล้วก็อยากจะแต่งสีเข้าไปให้มันดูแบบ ดูมีดีไซน์มากกว่านี้เพราะตอนนี้มันแบบค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็เรียบไปหมดเลยอะค่ะ
อา
ตอนแรกมันเกือบ100%นะตอนนี้มันกลายเป็นไม่เกือบแล้วไหมครับพี่คิม
พอเราไปอยู่จริงๆแล้วรู้ว่าอันเนี้ยขาดอันนี้อันนี้ขาดอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ค่ะก็เลยต้องแบบแต่งเพิ่มค่ะ
เห็นเราเหมือนมี plan จะต่อเติมบ้านเพิ่มไปอีกด้วยใช่ไหมพี่คิม
ต่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทำลานสักลานเพิ่มเฉยๆทำพื้น
อ๋อทำพื้นใหม่
ใช่ค่ะไม่ได้ต่อแบบต่อเติมไม่ไหวแล้ว
เออ
<chuckles>
อย่างตัวเราเราดูฮวงจุ้ยไหมครับแบบว่า
ดู
แบบมู100%
ยิ่งกว่า
<laughs> เออ
มันอุ่นใจกว่าใช่ไหมคะ
ชอบ
เออ
คือเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มั้งคะเชื่อเรื่องดวงดาวช่วยเชื่อเรื่องแบบดินน้ำลมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตรงนี้มัน
อืม
มันไม่ถูกกับเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนคน ก็เป็นสิ่งธรรมชาติเนาะแล้วก็ เราก็ต้องให้ทุกอย่างมันสมดุลแล้วก็ balance ค่ะในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีซินแสมาดูให้ตั้งแต่วางผังเลยค่ะว่าที่นอนต้องอยู่ทิศนี
เออ้
ห้องลูกต้องอยู่ตรงนี้เขาจะเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครัวต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า หลักๆของคิมอะจะดูเป็น แบบเราอยู่ได้จริงๆด้วยอะค่ะคือไม่อย่างที่หมอช้างบอกว่าคือไม่ใช่ตามเขา100%น่ะค่ะแต่ว่าต้องอยู่พื้นฐานความเป็นจริงด้วยสมัยมันเปลี่ยนยุคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคิมให้น้ำหนักเรื่องอะไรอันดับแรกบางคนอาจเสริมเตียงแข็งแรงความรักมั่นคงหรือว่าอยู่แล้วรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
รวยค่ะ <laughs> งานไม่มีปัญหาแล้วก็แบบ
เออ
อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข
เออ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแบบ
วางแผนเออ
มองไปถึงเรื่องห้องลูกเลยแบบเรียนเก่ง
ลูกเออ
ค่ะ
อยู่แล้วเรียนเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แสดงว่านี่ตอนนี้เรามีห้องลูกไปแล้วใช่ไหม
มีแล้วค่ะใช่
ของลูกเราโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอันดับแรก
คือโฟกัสคืออันนี้คือซินแสเขาแนะนำเนาะเขาก็บอกว่าแบบ เหมือนต้องวางห้องที่เขาจะมีจินตนาการที่ พัฒนาการได้ไวอะไรอย่างเงี้ยคิมก็ไม่ได้แบบรู้100%แต่เขาบอกว่าทิศตรงเนี้ยคือเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะ
ยังตอนนี้มันยังเป็นห้องโล่งๆหรือเริ่มตกแต่งข้างใน
สำหรับ ห้องโล่งค่ะตอนนี้ก็คือเก็บไว้เป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไปก่อนค่ะ
อ๋อ แต่เขาแนะนำว่าถ้าเป็นห้องนี้สำหรับลูก่จะดีมาก
ใช ใช่ ค่ะ
พี่หมากไม่ได้พี่หมากก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะเขาก็เป็นความเชื่อเดียวกันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเคย เมื่อก่อนพี่หมากไม่เชื่อเลยแล้วก็บ้านเก่าก็ไม่ได้ดูอะไรเลยอะค่ะแล้วก็บ้านเก่าคิมก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยลองดูไหมให้แบบซินแสมาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคก็พอไปดูปุ๊บเขาก็เปลี่ยนจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยในบ้านแล้วกลายเป็นว่าดี ดีแบบ ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถูกหวยใช่
อ๋อ นี่ถูกหวยแล้วเหรอ คือไม่ได้มาเลขมาจากไหนอ่ะ
เลขบ้าน
ในบ้านบ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่เลยบ้าน้เก่านะคะเขาก็เลยแบบอุ๊ย
เลยโอ
เฮ้ย
เชื่อแบบ100%เลยหลังจากนั้นใช่ก็
แต่ถ้าไม่ถูกอาจจะไม่เชื่อ
ใช่ โอ้โฮอุ๊ยดีเนาะแบบเออเริ่มปรับอะไรอย่างเงี้ยได้แบบตอนนี้ก็คือไปดูดวงที่ไหนก็ขอไปด้วย
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าเขาซึมซับจากเราไปเลย
ใช่ค่ะ
เออ
<laughs> อันนี้กลายเป็นพี่หมากสายมูไปแล้ว
เออกลายเป็นสายมูคู่เลยเราอย่างนี้
เออ
แล้ว
ใช่
แล้วบ้านใหม่ล่ะคะพอเราเข้าไปอยู่แล้วมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้โฮเนี่ยเลยเขาฮวงจุ้ยดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เห็นผลชัดเจน
เออ
ที่เห็นผลชัดเจนเหรอคะหมายถึงบ้านใหม่เหรอคะ
งานเงินอาอยู่แล้วแบบงานปัง
ใช่บ้านใหม่
ก็เนี่ยรอหวยออกอยู่ <laughs> รอ
<laughs>
คือเตรียมซื้อบ้านเลขที่ใหม่เหรอครับ
ไม่ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะซื้อบ้านเลขที่บ้านใหม่แล้วก็ไม่หรอกก็คงแบบ เราอยู่แล้วมันสว่างคือคิมเป็นคนที่ชอบอยู่ในที่สว่างมีหน้าต่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ห้ามหลอดไฟขาดเด็ดขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือชอบให้มันสว่างสว่างอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็ตอบโจทย์ตอนนี้บ้านสว่างมาก
อ่า
ไหนไหนไหนหวยใกล้ออกแล้วบอกเลขได้ไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวคนต้องถามหาเลขบ้านคิมแน่เลย
เออเดี๋ยวคนถามหาแล้ว
สำหรับใครที่ไม่
เดี๋ยวบอกหลังไมค์ด้วย
เออ
ได้ค่ะ
อ๋อ
รอดูค่ะ
เราดู
อันนี้
มีอะไรไหม
พี่ออย
เก็บไว้ถามวันแต่งงานด้วย
อ๋อ อ๋อ อยากแล้วว่าโอเคได้เนาะได้เนาะมีอะไรไหมของเราเลยไหม
ได้ ไม่มีแล้ว
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะ
เราไปแล้ว